ว
การณ์มันดีขึ้นไหมอะก็ไม่รู้หรอก
ใช่แบบ
<chuckles> เริ่มเริ่ม
ก็ไม่รู้หรอกก็อยู่แล้ว
อืม
ก็ยังไงอยู่จะเปิดประเทศยังไง
ไม่มีอะไรดีหรอก อา เปิดทำไมเปิดทำไม
คนคนนั้นเขาบอกเปิดประเทศไงแล้วเขาบอกว่าอะไรคนไทยต้องรับผิดชอบร่วมกันรับ ผิดชอบเหี้ยอะไร
Oh my god เออ
รับผิดชอบเหี้ยอะไรคะ
มึงไปรับผิดชอบ กูยังไม่พอ
มึงรับผิดชอบคนเดียวมึงมึงจะเปิดมาทำไมมึงจะเปิดมาทำไมกูถามจริงๆกูไม่ได้อยากเขาดาวเขาดาวกูไปเขาดาวอีกสองปีหน้าก็ได้กูเอาให้แบบหายก่อนแล้วค่อยลื่นเริงก็ได้แล้วไง
อืม รับมือให้ดีๆก่อน
มึงจะไปเอาใครจะไปเอาใครมาเขาดาวลิซ่าเอาเขามาทำไมให้เขาอยู่เกาหลีไปก่อน
เออ ไม่ แล้ว แล้วฝั่งนู้นบอกว่าอะไร ไม่อยากให้น้องมาเพราะว่าอะไร กลัวโควิด นี่
เออเอางี้ถ้า วาย จี ปล่อยให้ลิซ่ามาไทยนะอันนี้น่าหี่นะเพราะว่าไป
<laughs>
ไปฝรั่งเศสอะถามจริงฝรั่งเศสคือการจัดการเขาดีกว่ามากโควิดเขาน้อย
เออ
มึงกลัวลิซ่าติดโควิดที่ฝรั่งเศสแต่ถ้ามึงให้ลิซ่ามาภูเก็ตนะมึงเจออีกหนึ่งแมตช์มึงไม่กลัวหรอประเทศไทยอะหนักกว่าโอ้โหแต่ว่าเขาเคลมว่าไงประเทศเราจัดการได้ดีเป็นอันดับต้นๆของโลกไม่รู้ใครพูดเอาไว้ฝันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ภูเก็ต <chuckles> ต้น ๆเท่าไร ต้น ๆ น่ะแม่
อีดอกต้นเท่าไหร่นับจากพันลงไปหรือเปล่าลำดับที่พันหนึ่งอีดอกเนี่ยพูดแล้วก็ขึ้นเดี๋ยวผมจะขอนอกเรื่องแบบเรื่องเปิดเรื่องเปิดประเทศหน่อยเอาจริงสองร้อยล้านนะที่จะไปจ้างลิซ่ากับอีกคนหนึ่งอะมาทำอะไรได้เยอะมากเลยสองร้อยล้านอะถามจริง
เออ <sighs> พูดแล้วก็เหนื่อยอะเนาะ อือ ๆๆ ใช่เอา เอาแบบยั่งยืนสิ แล้วมัน มึงต้องแบบรับแบบ รับมือให้มันแบบ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ลิซ่ากลับมาประเทศเรานะแต่ว่ามันแบบมึงจะอย่าเพิ่งมาเอากระแสตอนเนี้ยประเทศเรามันไม่มึงไม่ต้องเอา
อืม เออใช่เรื่อง ใช่เรื่องเหรอ
มึงไม่ต้อง กูไม่อยากให้กูไม่อยากให้ต่างชาติมาพูดถึงประเทศไทยว่าโอ๊ยดีจังเลยเขาดาวประเทศไทยมีลิซ่ากูอยากให้เขาพูดว่าโอ๊ยดีจังเลยประเทศไทยแบบได้ไฟเซอร์ประชากรเกือบครบแล้วอะไรเงี้ยมึงมึงเอามาเอากระแสเรื่องนี้
ไม่ต้องใส่ เออ ไม่ต้องใส่ หน้ากากแล้ว
มึงไม่ต้องเอาดารามาพูดแล้วก็ขึ้นอีดอกเอ้ยกู
<sighs>
แอตตาสองเข็มอีดอกจะช่วยอะไรได้กูจะจะรอดถึงปีหน้าหรือเปล่า
ต้องไปฉีดอันนี้เพิ่ม ซีรีแลค
ฉีดอะไรโอเค
ซีรีแลค ให้มันตายไปเลยเข้าเลือด
ไม่ ฉันว่าฉันจะไปฉีดโบท็อกซ์อย่างน้อยถ้าตายหน้าฉันจะได้สวย
ฉันจะไปฉีดอันนี้ วิตามิน เพราะฉันอยากผิวใสเฉยๆ ไม่มีอะไร
โอเคอ่ะค่ะแล้วก็ฝากไว้นะ
เครียดว่ะ
<laughs> กลับมาที่โฟอีฟนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ